แบบเพิ่งเพิ่งแบบหน้าใหม่จริงๆมาเจอจริงๆวันนี้
ไปทำหน้ามาใหม่
มีไหมมีไหม
ก็ร้องเร็วยกเร็วยกเร็วน้องถามหน้าใหม่
นั่นใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมส่งคู่มือการใช้งานไปให้ฮะ ฮะ รุ่นรุ่นแรกๆจะไม่มีรุ่นแรกๆแบบต้องลองลองถูกลองผิดเอาเอง
ตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้คู่มือแล้ว
เอ้ยวงดนตรีเราแป๊บนึงนะ เราขอพูด ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆฮะเรา โดยส่วนตัวผมผม
กี่โมงเนี่ยห้าโมงแล้ว
ผมพยายามมองตัวเองตลอดนะว่า
แต่กินไม่รู้เวลา
ตัวเราอ่ะเป็นคนยังไงผมรู้ตัวเองว่าเราไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่คนที่เก่งอยู่แล้วอ่ะ โดยส่วนตัวที่มองตัวเอง บางทีผมอาจจะทำตัวดีบ้างทำตัวเกเรบ้างหรือทำตัวไม่น่ารักบ้างซึ่งมันก็ มันคือเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับ กับมนุษย์ทุกคนกับตัวผมด้วยนะฮะ ผมอาจจะ มีเรื่องโชคร้ายเข้ามาบ้างนะฮะมีเรื่องโชคดีเข้ามาบ้างแต่ เรื่องที่โชคดีสำหรับผม ในวันนี้คือผมยังมีทุกๆคนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากๆฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ อยากฟังเพลงยัง
อยาก เอ๊ยยังหรืออยาก
ขอทดสอบความพร้อมก่อนได้ไหม หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธออีกทีสักช่วง ได้แอบ ที่ไม่ขยับปากเพราะว่าร้องไม่ได้ใช่ไหมครับผมเห็นข้างหลังอยู่
จริงด้วย
พร้อมแล้วนะ อยากฟังเพลงกันแล้วใช่ไหม
ที่เราขอไว้ร้องเปล่า
ตลอดห้าปีที่ผ่านมาครับ มันไม่ได้เหรอ มันก็ต้องพูดเข้าเพลงก่อนไง จะบอกว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าบ้าน เอ เอฟ มาเนี่ยเอาจริงๆเลยนะที่เคยคิดไว้นะ
อืม
คิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะมีแค่เพลงเดียว มีแฟนคลับไม่เยอะเท่าไหร่ มีเพลงเพลงหนึ่งตอนนั้นคิดไว้แค่นั้นฮะแต่วันนี้มัน
เยอะ
มาไกลมาก เราอยากจะ ย้อนเวลากลับไป
เพลงแรกเหรอ
ถึงวันแรกๆที่ เราได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง ไม่เอาเราไม่ข้ามใต้ ยังจำได้ไหมฮะซิงเกิลแรกตอนที่ผม ข้างหน้าเขาเล่นไปแล้วเฮ้ยหันมาข้างหน้าบ้าง นี่ไงลืมเลยไง เพลงหน้า เพลงอะไรฮะ
ไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น โชคดีอ่ะ
ได้เสร็จเลย เล่นเถอะเราว่าเราคุยไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ มา ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่รู้รู้ดี ว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นอะไรนะ ไม่ได้ร้องนานมาก ปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่า เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น ขอบคุณครับ
สั้นจัง
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมจบเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ซิงเกิลเดียว เราอยากจะทวนความจำทุกๆคนเพราะว่าจะมาทั้งอัลบั้ม
ก็จบบ้านเลยใช่ไหม
นะฮะไม่ทันตั้งตัว
โอ้ลูก
พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยอะไรมากมายอะไรแบบนั้น นั่งใกล้เธอจึงเห็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน เมื่อ รักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ คิดถึงเธอจินตนาการไปไกล แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด แล้วแต่จะคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ Yeah, yeah.
เก่งเนาะ ใช้ได้เปล่า
ชื่นใจ โคตรภูมิใจเลยเวลาออกไปข้างนอกเพลงนี้ แล้วคนอื่นหันมามองโอ้โห ร้องกันได้ถูกโน้ต พร้อมเพรียงกัน ภูมิใจว่ะ มาถึงเพลงต่อไปครับ
ถ้ารู้
เอาจริงนะเพลงอะไรวะ
ถ้ารู้ไง
ฮะ
ถ้ารู้คงไม่บอกไง ถ้ารู้
ถ้ารู้ก็คงไม่บอก
เติมเพลงเยอะมากนะจำไม่ค่อย
ใช่ตรงนี้บอกว่า skinhead ใจ หัวเราะอะไรวะ ใจจริงก็ไม่ได้อยาก skinhead หรอกฮะ แต่แบบว่า ผมขึ้นไม่ทันจริงๆจะให้ใส่เคยคุยกันไว้กับทีมงานจะให้ใส่วิกทุกงาน
น่าจะใส่อยากเห็น
มันมันจะดูหลอกหลอกไปอ่ะดูหลอกไม่เท่าไหร่แล้วถ้าบางงานแบบเกิดมันมีอารมณ์
เลยนะ
โยกโยกโยกไปแล้ววิกหลุดอ่ะ บนเวทีอ่ะ โอ้ ดังเลยนะ รูปคงแบบเต็มทวิตเตอร์อ่ะผมเชื่อว่า
เป็นเกียรติเป็นศรีกับตัวเองอ่ะ
ร้องไงนะ ไม่เอามันยาว ลงรักอยู่ห่างไกลขอเพียงหัวใจใกล้กับฉันที่ห่างเธอ ฉันไม่อาจรู้ ความคิดถึงเดินทางไปได้ไหม แม้มันยังห่างไกล หวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่ง หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนในอนาคตเธอคือใคร ช่วยรอฉันอยู่ตรงนั้น อ่าไป เชื่อ ว่า ความเชื่อ กลางใจเมือง แกเชื่อว่า ฉันเถอะ มามาเอาไม้ไปร้องเลยมา เราจะได้พบกัน หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน ยังรอฉันอยู่ใช่ไหม ว่าเธออยู่ไหน ในอนาคตเธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้น โอ้ รอฉันหน่อย ที่รัก ขอบคุณครับ ยังไงนะข้างหลังจำท่าได้ไหม ไม่ใช่ไม่อยากเต้นนะเราจำท่าไม่ได้มันนานมาแล้ว จำได้แต่มีแบบดึงดาวอ่ะ มีท่าดึงดาวลงมา
ก็เหวี่ยงเอ้ยไม่ใช่
จะล้มลงไปกี่ที จะท้อเท่าไรไม่คิดจะกลัว คอยบอกตัวเองลองให้รู้ไป จะล้มลงเป็นจุดเดียว จะลุกขึ้นเดินต่อฝันเชื่อไหมร้องไปที่ภาพเก่าๆมันวิ่งเข้าหูหมดเลย แค่ไหน เราไม่ท้อ ไม่ยอมให้ใครมาทำลายพื้นดินแผ่นนี้ จะยก ฟันฝ่ายื้อชีวิตสู้จนขาดใจ ก็เลยไม่กลัว ไม่ใหญ่เลย คนนี้ ที่กว้างใหญ่ ที่ยอมแพ้ ใคร ขอบคุณครับ ที่มา